อนอบน้อมต่อองค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย เสียงกล้าว ขอนอบน้อมต่อพระธรรมคำสอนของพระศาสดา ขอนอบน้อมต่อพระอริยสงฆ์ ผู้ที่จะเดินรอยตาม องค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยความเคารพยิ่ง กราบขอโอกาส พ่อแม่ครูอาจารย์พระมหาเถระด้วยความเคารพเป็นอย่างยิ่งนะ ตลอดจนถึงหมู่คณะพระสงฆ์ด้วยความเคารพ นะ เจริญพร ญาติโยม ทุกๆคนทุกๆท่านเด้อ <coughs> ขอเวลาจักน้อยเนาะ น้อมระลึกนึกถึง ผู้วายชนผู้จากเข้าไปคุณยายสังวร <coughs> โดย ความใกล้ชิดคุ้นเคย อาตมาก็ ถือว่าห่างไกลอยู่ อาจจะเห็นร่วมพิธีงานต่างๆแต่สมัยรุ่นหลวงปู่บุญถึงกะสิเห็นบ่อยกะสิไม่ชี้เป็นหลายเนาะ ก็มีแต่ รุ่นเล่าข้าวเดียวกันเบิดเบิ่งผู้หนึ่งก็แล้วเบิดคู่คนพุ่นละว่าซั่นซะ ได้เห็นครั้งหนึ่งเคยไปบ้านเพิ่นพระครูณรงค์เพิ่น นิมนต์ไปนำ ไปเบิ่งต้นผักหวาน ไปเบิ่ง ต้นสมปีดนั่นนะสมัยนั้น เห็นแววตาความอาจหาญ ความกล้าของยายโอ้ เห็นผู้อยู่ข้าง ลูก ญาติ ถึงแม่อยู่วัดแล้ว ปฏิบัติดูแล เจ้าของบ่ได้ก็ ไปสร้างบ้านสร้างห้องให้อยู่เป็นเสมือน ที่พักที่อาศัยของผู้ประพฤติปฏิบัติ เอื้ออำนวยความสะดวกให้ยายนะ มีบุญหลายเติบอยู่ตัว ยายเนี่ย ขณะพระบางรูปบางองค์นี่ไม่ออก เฒ่ามาป่วยลูกมาตัวสึกไปซ้ำก็มีได้ บ่ได้ตายได้ผ้าเหลืองซ้ำ เขาว่าเขาจับยาก เขาว่าเขาบายยาก เขาว่าเขาเบิ่งยาก มันตะคิดตะขวงใจยังมีผ้าเหลืองอยู่ว่าซั่น เอาไปเอามาก็ออยผู้เฒ่าสึกไปปัวอยู่บ้านซะ ความตั้งใจปรารถนาสิตายในผ้าเหลืองก็เลยเฒ่ามาใจอ่อน ลูกหลานก็บ่คิดเห็นนะ พออุตส่าห์ลงทุนมาครึ่งค่อนชีวิต ว่าสิตายในผ้าเหลือง ลูกหลานบ่ประกอบไปด้วยศีล บ่ประกอบไปด้วยธรรม ก็เลยเอาพ่อละออกจากผ้าเหลืองซ้ำ ต่างจากคุณยายเพิ่น แม่นเพิ่นอยู่วัดดูแลเจ้าของบ่ได้ เอาไปอยู่บ้าน ลูกก็ยังเห็นความสำคัญในการประพฤติปฏิบัติ เบิ่งเอาสร้างสถานที่ให้อยู่ ที่อยู่ที่อาศัยให้มันเหมาะควรเหมาะสมแก่ผู้ปฏิบัติจะใช้สอยจะเสพจะบริโภค มันอาศัยองค์ประกอบภายนอกเป็นส่วนเด้ญาติโยม เป็นส่วนประกอบ วัดวาอารามเฮาคือกันนะ มื้อนี้ก็เลยแสดงความดีใจนำ ดีใจนำญาติพี่น้องของคุณยายได้เฮ็ดเต็มที่ ที่ว่าเต็มที่นั่นบ่แม่นเต็มที่ด้านอาหารการกินความเป็นอยู่เด้ องค์ประกอบสิเอื้ออำนวยให้ยายได้ประพฤติปฏิบัติได้ง่ายขึ้น ตัวนี้ก็เป็นบุญตกทอดลงไปหาพี่หาน้อง หาลูกหาหลานคือกันเด้ จั่งว่ามื้อนี้เป็นมื้อเฮาระลึกนึกถึง ให้เฮาเงียบจักหน่อย นั่งเบิ่งลมหายใจเจ้าของ ภาวนาไปนำ ถ้าเฮายังเฮาฮู้และเข้าใจแล้ว มันสำบาย อนาคตก็เป็นปัจจุบัน เพิ่นว่า คือคุณยายเพิ่นฮู้ ฮู้ว่าสิตาย ฮู้ว่าสิเจ็บ ฮู้ว่าความแก่สิปรากฏขึ้นกับเพิ่น เว้าตามคำตรัสขององค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ออกตนญาติโยม ผู้ที่เกิดมามีอายุขัยอยู่ยืนยาวในภพชาติอายุขัยควรสิได้นี่ เป็นผู้บริสุทธิ์เรื่องศีลเด้ ยิ่งโดยเฉพาะปาณาติบาต เฮ็ดให้เฮาอายุยืน บ่แม่นอายุยืนซื่อๆ บ่มีโรคพลอยเบียดเบียนให้ทุกข์ทรมาน วิ่งเข้าโรงหมอโรงพยาบาลว่าแม่นไปไฮ่ไปนาแบบนั้นบ่แม่น อายุยืนแล้วก็ปราศจากโรคภัยเบียดเบียนพร้อม อย่างหมู่เฮาเจ้าข้อยนี่ ออกตนญาติโยม จัดอยู่ในประเภทเดียวกันกับคุณยายเบิดนะ เบิ่งแต่ละคน เพราะมันธรรมดาในก่อนที่ได้อายุมา60ปี70ปีนี่ออกตนญาติโยม เพราะมันอยู่ซื่อๆมันสิได้โลดเด้ อายุ60 70ปีนี่ ต้องผ่านอุปสรรคมามากมาย ในการผ่านอุปสรรคมานะก็ การปกป้องรักษาชีวิตเจ้าของไว้ได้ ปกป้องรักษาอวัยวะ ภายนอกบ่ให้ขาดแหว่งหายไปได้นี่ โอ้เป็นผู้ชำนาญการหลายเติบได้ ผู้ลางคนเกิดมาแม้สิปรารถนาเอาอายุอะไรคือเฮาก้าวขึ้นตำแหน่งผู้สูงวัยนี่ครับบ่มีโอกาส ด่วนจากโลกนี้ไปนะ เฮาจึงภูมิใจได้ออกตนญาติโยมพอออกไม่ออกวัดป่าพุทธคีรีเฮานะ เฮาก้าวขึ้นมาสู่ตำแหน่ง60ปีได้เนี่ย โอ้ บ่ว่าธรรมดาเนี่ย คุยอย่างอาจหาญนะเด้อ ผู้หนุ่มๆน้อยๆคนนี้อายุวันถึง50ปี60ปี70ปีก็ให้พยายามรักษาเพียรทำให้มันประกอบอายุให้ได้ ก้าวขึ้นตำแหน่งของ ผู้สูงวัย ผู้สูงอายุ มีประสบการณ์หลายเติบเด้ นี่เว้าเรื่องที่เฮามาเกี่ยวข้องกันก็เลยดีใจ ดีใจที่คุณยายมีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติ อยู่ท่ามกลางลูกหลานที่ประกอบไปด้วย หลักแห่งไตรสิกขา จวบจนลมสุดท้ายของคุณยายเบิดไป บ่ธรรมดาเลยไม่ออก ผู้เอื้อเฟื้อสถานที่ให้ผู้ประพฤติปฏิบัติ ผู้อำนวยความสะดวกให้ผู้ประพฤติปฏิบัติ มีอานิสงส์พอสมควรอยู่เด้ ในหลักพุทธศาสนา เพราะว่าความเป็นพระนี่ บ่แม่น โยมเห็นอาตมาสิว่าแต่เป็นพระบ่แม่นเด้ พระอยู่ พระ ในบ้านเฮาสมมุติเพศเป็นผู้ชายบวชเข้ามา แต่ว่าพระในทางพระพุทธศาสนาบ่มีเพศหญิงเพศชายเด้ เพิ่นเว้าถึงสภาพจิตใจตัว ออกตนญาติโยม เพิ่นจัดเอาผู้มีจิตยังลงในกระแสแห่งธรรม มีความตั้งมั่นต่อศีลสมาธิปัญญา มีความตั้งมั่นต่อการประพฤติปฏิบัติ เพิ่นว่าคือกันกับขอนน้ำเนี่ยขอนไม้เนี่ย อยู่ในห้วยในหนองในแม่น้ำใหญ่ๆนี่มันสิไหล เอียง ลาดชันไป บ่ติดอยู่ ท่าน้ำบ่ กิ่งไม้บ่เกี่ยวบ่ยึดไปมันสิไหล จนสุดท้ายตกลงหอดท้องทะเลมหาสมุทรพุ่น ผู้มีจิตยังลงในกระแสแห่งธรรมคือกันออกตนญาติโยม สิไหล เอียงไป ลงไปสู่แห่งความเป็นอริยชนอริยเจ้าเป็นผู้ละห่างไกลออกจากกิเลสตัณหาอาสวะทั้งหลาย สภาพของความเป็นพระในจิตใจนี่จึงบ่มีเพศหญิงเพศชาย บ่มีเล็กน้อยบ่มีผู้เฒ่า มีแต่ความสว่างตื่นหูอยู่ จังว่าผู้หญิง ก็เข้าถึงธรรมได้สมัยครั้งพุทธกาล เณรน้อยก็เป็นพระอรหันต์ได้ ภิกษุณีก็เป็นพระอรหันต์ได้ นี่คือคำยืนยันจากคำ อาตมาบอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่า ความเป็นพระบ่ได้มีเพศ บ่มีชนชั้น บ่มีการแบ่งกันอีหยังว่านั่นซะ มีแต่ศรัทธา เชื่อมั่นในคำสอนขององค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยามหมู่เฮาเชื่อกันนี่ล่ะ แม่นย้ายสิจากไป สิ่งที่ดีใจเสียที่สองนี่ก็คือหมู่เฮา ได้มาจัดงานฌาปนกิจศพอยู่วัด โอ้ตัวนี้ดีหลายได้ไม่ออก พ่อแม่ครูอาจารย์อย่าง อาจารย์ใหญ่เพิ่นครูอาจารย์บนนี่ ว่าบอกกันตกลงกันในกลุ่มหมู่คณะ สายศิษย์ของหลวงพ่อใหญ่ถ้ำแสงเพชรนี่ล่ะก็บ่เป็นทางการปานใดดอก องค์ที่สองเพิ่นก็เป็นพระครู องค์ที่สามเพิ่นก็เป็นพระครู แล้วองค์เป็นประธานประมุขในงานตลอด40กว่าพรรษาขึ้นมานี่ไปนั่งไสก็นั่งเป็นประธาน บ่ทันมีตำแหน่งอีหยังเป็นทางการ ก็เลยเอาตำแหน่งทางธรรมให้เพิ่นว่าซั่นคุยกับพระครูณรงค์ ว่าให้เพิ่นเป็นพระอาจารย์ใหญ่ ในวงเฉพาะกลุ่มหมู่คณะน้อยๆเฮานี่ล่ะว่าซั่นดอก เพิ่นมีความขมักเขม้นเอาใจใส่เห็นการพัฒนาที่อยู่ที่เซา รับไม้ต่อจากหลวงปู่บุญถึงเพิ่น พัฒนาขึ้น การพัฒนาคือการเฮ็ดให้ดีขึ้นกว่าเก่านะแม่ออก การประพฤติปฏิบัติคือกัน คือการพัฒนาจิตใจเจ้าของ ให้เขามาหาความเป็นมนุษย์ขึ้นนะ เป็นผู้ประเสริฐขึ้น มีจิตใจประเสริฐขึ้น ถ้าเว้าถึงคุณธรรมของแม่นี่แม่ออก ความปรารถนาของแม่นี่ หนึ่ง บ่อยากให้ลูกลำบากเสมอกับตน เคยลำบากมาก่อน เคยทุกข์ยากมาก่อน สร้างที่สร้างบ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าสร้างฐานะได้ สอง ก็บ่อยากให้ลูกลำบากมากไปกว่าตน สาม ปรารถนาให้ลูกนี่มีความสุขให้มันได้ คันถ้าเอาจิตใจของแม่มาปล่อยไปเลย ให้หาสิ่งหาของให้ลูกสุขสำบายทั้งโลก ส่งร่ำส่งเรียน หลายคนลูกหลานของคุณยายอาจสิเป็นข้าราชการ อาจสิมีวิชาความรู้ทั้งโลกพอสมควร เป็นภูมิของชีวิตได้ต่อสู้ เป็นวิชาชีพ หาเลี้ยงชีพได้ เกิดขึ้นจากแม่ชีผู้นี้ แต่เสร็จภาระจากทั้งโลก เข้ามาสู่ทางธรรม สิ่งที่จะให้ลูกอยู่ต่อไปมั่นคงในสัมปรายภพ คือสร้างให้ลูกมี และก็ประกอบไปด้วยไตรสิกขา ศีล สมาธิ ปัญญา ศีลคือหมู่เฮาก็ปฏิบัติกันพอสมควรอยู่แล้ว ตัวนี้อาตมาก็ว่าเฮาสิบริสุทธิ์หลายสิกขาบท ในสิกขาบทห้าประการในทางพระพุทธศาสนา บ่ต้องไปเปรียบศีลหม่องหั้นหม่องนี้ ศีลห้านี่เป็นธรรมเก่า เป็นของเก่า เป็นสิ่งที่องค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสำทับรับรองไว้ชัดเจนว่าเป็นธรรมเก่า พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นี่สิมาตรัสเรื่องศีลนี่ เรื่องศีลห้าเนี่ย ทั้งๆที่พระพุทธเจ้าที่ล่วงไปแล้ว ที่ยังบ่ทันมาตรัสรู้ก็ตาม ขจัดโศกของมหาชนอยู่ในการบัดนี้ก็ตาม สิเว้าเรื่องศีลห้า จวบมาจนถึงปัจจุบันนี่ศีลห้าบ่เคยมีเปลี่ยนแปลง บ่เคยมีถอดออก บ่เคยมีเพิ่มเข้า ศีลห้านี่คุ้มครองสกลกายจิตใจเฮาไปเบิด ขอให้นำไปปฏิบัติเด้อ ปฏิบัติศีลห้าได้สมบูรณ์แบบบริสุทธิ์ผุดผ่องนี่ อยู่มีลมหายใจอยู่ก็เป็นมนุษย์ เป็นผู้ประเสริฐ เป็นผู้มีจิตใจยิ่งยวดสว่างสง่างาม ถ้าผู้ขาดศีลห้านี่ แม่นมีลมหายใจอยู่ก็มีโอกาสได้เป็นสัตว์เดรัจฉาน เพิ่นยังกล่าวคำว่ามนุษย์เดรัจฉานโน มาทำความเข้าใจคำว่าสัตว์เดรัจฉาน เดรัจฉานแปลว่าขวาง หมู่เฮานี่ก็เปรียบเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง พระพุทธเจ้าเพิ่นจึงตรัสรวมๆว่าเวไนยสัตว์ทั้งหลาย เดรัจฉานนี่แปลว่าขวาง ขวางอีหยัง ขวางทางไปสวรรค์ ขวางทางไปนิพพาน ขวางการทำคุณงามความดี เห็นบ่ สัตว์ทั้งหลายหมู่นั้นสิเดิน ขวางละงางละงาง เอาหัวออกก่อนเพิ่นเด้ บ่ว่างู บ่ว่ากิ้งกือ บ่ว่าเสือช้างอีหยังก็เอาหัวออกก่อนไปโลด มีแต่มนุษย์เฮานี่ ไปใส่เอาหัวสั่นขึ้นทางฟ้าไปเด้ ไม่ออก เบิ่งคักๆ บ่ได้แปลว่าเรื่องโหดร้ายหยังเด้ เดรัจฉานแปลว่าขวาง หมู่เฮานี่บ่ได้ขวางแล้วไม่ออก ถ้าศีลห้าสมบูรณ์บริบูรณ์ คุณยายเพิ่นจั่งสร้างไว้ให้เป็นห่วงลูกหลาน ลูกหลานก็ซึมซับข้อวัตรปฏิบัติจากครูจากอาจารย์ จากคุณยาย สานต่อเสริมชีวิตให้เจ้าของให้มั่นคงเรื่องไตรสิกขา สมาธินี่คืออีหยังบาด สมาธิคือความตั้งมั่น บ่แม่นว่าสมาธินิ่ง เอาจิตไปหั้น เอาจิตไปนี่ ไปฮู้ผู้นั้นผู้นี้เด้ สมาธิคือความตั้งมั่น แปลโดยพยัญชนะแล้ว แปลโดยอรรถะตั้งมั่น อิหยังตั้งมั่น ละชั่วบาดแล้ว ละชั่วทำดีบาดนี้ แม่นสิเอามีดมาจ่อคออยู่ให้เฮาเฮ็ดผิดศีลซะ ยอมตายนะ ตายตอนนั้นยังสิจบ บ่ได้ไปลำบากหลังตายแล้วนั่นนะ ถ้าเฮาเฮ็ดผิดศีลผิดธรรมตายไปแล้วมันบ่จบ ความเข้าใจของคนปัจจุบันนี่เข้าใจผิดหลายเด้ ถ้าตายแล้วเพิ่นเบิดกรรมแล้วล่ะ แน่นอนเบิดการกระทำ จบสิ้นการกระทำ แต่ว่าผลของการกระทำก่อนมีชีวิตอยู่นี่คือคนต้องได้รับ ถ้ายังมีการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏ เกิดมามีรูปมีนาม ยกตัวอย่างอย่างองค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพิ่นถูกสะเก็ดที่เท้าเพิ่น สะเก็ดหิน จากการลอบฆ่าจากพระเจ้าเทวทัต จากพระเทวทัต เป็นสะเก็ดหินมันกระทบกันมันแตกมาถืกเท้าเพิ่น พระโลหิตห่อ รักษาบ่เซา คิดเบิ่งไม่ออก เป็นแผลเรื้อรัง เพิ่นจึงบอกเรื่องนี้สู่สาวกทั้งหลายฟัง นับจากพระกัปนี้ย้อนหลังไป91พระกัป เฮาเกิดเป็นพระราชาพากำลังพล10นายไปปราบอริศัตรูผู้ที่ลุกล้ำแผ่นดินของเฮา ด้วยกำลังพล มากกว่า ปิดล้อมทุ่มแท่งทั้งหอกทั้งดาบ กรรมตัวนั้นมันนำมาถึงเฮาตถาคต เฮ็ดให้เฮาเป็นแผลเรื้อรังที่เท้ารักษาบ่หาย แต่ว่าใจของตถาคตหาได้เสพเวทนา กรรมอันนี้ไม่ กายต้องได้รับเพิ่นแยกออกกันได้เป็นส่วนชัดเจนนั่นนะ คิดเบิ่งเด้อล่ะ ทุกคนมี วิบากที่ต้องได้รับผลการที่เฮากระทำไว้แต่ว่าเมื่อเฮาได้กระทำคุณงามความดีร่วมกัน มีโอกาสได้มาทำบุญอยู่วัด ถ้าทำบุญอยู่บ้านเป็นจังได งานศพ ยิ่งคนบ่เข้าวัดบ่ฮู้จักศีลจักธรรม จักสิเอาหยังอุทิศไปให้กัน เบิ่งไปแล้วเฮาเอาบุญไปแปะไว้เบิดคู่หม่อง แต่ว่า เนื้อในรายละเอียดของการกระทำเสียให้เป็นบุญนั้น ส่ำกันกับ หาบแมวซ่าสร้างหาบสร้างซ่าแมวเอาโลด จักอันใดสิหนักกว่ากันว่าซั่นซะ มันมาไปทดแทนกันบ่ได้เด้ออกตนญาติโยม เฮ็ดอันใดไว้ก็ได้อันนั้นเฮ็ดอันใดไว้ก็ได้อันนั้นเฮ็ดดีก็ได้ดีคือกันกับนี่เสานี่เห็นบ่เนี่ย แต่ก่อนมันเป็นสีขาว เพิ่นมักลายไม้เพิ่นก็เอาไม้มาทา เฮาก็มองว่าสีขาวสิเบิดเด้สีขาวก็ยัง แต่ว่ามันถูกลายไม้ทับไป เกิดปีหลายปีต่อไปเพิ่น เบื่อลายไม้เพิ่นอาจเอาสีใหม่มาทา สีลายไม้ก็บ่เบิดแต่ว่าถูกสีอื่นถูกสีดำทับไปอย่างนี้เป็นต้น การกระทำของเฮาคือกันเมื่อเฮาทำชั่ว ผลของชั่วก็ปรากฏขึ้น เมื่อเฮาทำดี ผลของทำดีก็ปรากฏขึ้น เฮาจึงทำผิดบ้างทำถูกบ้างสุขบ้างทุกข์บ้างคะเข้ากันไป ที่เว้ามื้อนี้เฮ็ดจังได๋เฮายังสิทาแต่ลายไม้นี่อย่างเดียวนี่นะเปรียบเป็นคุณงามความดี มาเมื่อใดจางเมื่อใดก็ทาลายไม้เข้าไปมาเมื่อใดก็ทาลายไม้เข้าไป สีอื่นก็บ่สามารถสิปรากฏขึ้นได้ คือกันกับเฮาทำคุณงามความดีเมื่อรู้จักว่าอันใดดีอันใดบ่ดีแล้ว แยกแยะออกได้มันทำความดีทำอยู่ตลอดทำอยู่ตลอด กรรมที่เราทำไว้แต่อดีตปางก่อนมื้อก่อนเดือนก่อนนั่นที่มันบ่ดีนั่นมันหาช่องสิแทรกเฮาให้ผลเฮามันแทรกบ่ได้มันมีช่องว่าง เปรียบดังเฮาเก็บเม็ดผักกาดไว้สิเอาไปหว่านเป็นพันธุ์เนี่ย ฝนมาปีใดก็ลืม ฝนมาปีใดก็ลืม มันหลายปีหลายฝนไปจึงคิดได้อีกเอาไปหว่านมันก็บ่เกิด มันเบิด ยางเบิดเชื้อมัน กรรมที่เฮาเฮ็ดไว้บ่ดีแต่ก่อนคือกันเมื่อเฮาทำกรรมดีอยู่ตลอดตลอดตลอดแล้ว มันบ่มีช่องสิแทรกเฮาอะนะไม่ออก เพิ่นจึงเอิ้นอโหสิกรรม ตามบ่ทัน ไล่บ่ถึงย้อนการทำคุณงามความดีของเฮา โดยเหตุนี้ออกตนญาติโยม เฮามีต้นเหตุต้นฉบับ เป็นของดีอยู่แล้ววัดวาอารามถูกวางแบบพื้นฐานของการประพฤติปฏิบัติมา ชัดเจนมาก ประกอบศรัทธาของพวกเฮาเจ้าข่อยหลายๆคนคุณแม่ชีทั้งหลายนี่ อายุปูนนี่ ไม่ออก เพิ่นคืออยู่ได้ เพิ่นมีสรณะ เป็นที่เพิงทางใจเพิ่นได้ เพิ่นมีความสุขอยู่กับการฮู้ ความเป็นจริงนั่นนะออกตนญาติโยม ฮู้อีหยัง ฮู้ธาตุฮู้ขันธ์ฮู้ความเจ็บความตายความเป็นจริงม่วนมื้อนี้มันกำลัง ไล่กวดเฮาอยู่คู่มื้อนี่ เห็นบ่ไม่ออก จักมื้อใดหมู่เฮาก็สิไปในจากกันเบิด มีผู้ยังอยู่ได้เกิด10ตาย10เกิด100ตาย100สำคัญหมู่เฮาได้สร้างเหตุดีไว้แล้วเด้อ ได้ให้มีสมาธิตั้งมั่นสร้างเหตุดีต่อๆไป เหตุดีบ่เป็นอุปสรรคบ่เป็นปัญหากับการประกอบอาชีพใดๆเลย การประกอบอาชีพในการตั้งมั่นในคุณงามความดีนี้ การงานก็เป็นการงานชอบ เลี้ยงชีพก็เป็นการเลี้ยงชีพชอบ บ่กล้าไปทำชั่วหรอก บ่กล้าไปเฮ็ดมิจฉากัมมันโตบ่กล้าไปเฮ็ดมิจฉาอาชีโวบ่กล้าพวกมันนี้นะ แม้แต่คิดก็บ่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ความคิดของเราจะประกอบไปด้วยสัมมาทิฏฐิ ฮู้เหตุสิ่งที่เป็นทุกข์ฮู้เหตุสิ่งที่เป็นอันตราย ละเหตุสิ่งที่เป็นทุกข์ละเหตุสิ่งเป็นอันตราย สร้างเหตุที่เป็นบ่หนีออกจากเหตุมวลหมู่นั้นบัดนั้นซะ ด้วยการสร้างสัมมาทิฏฐิของหมู่เฮา มื้อนี้ คุณยายเพิ่นได้ให้เฮาไว้แล้ว ให้ลูกไว้แล้วทุกคนแล้ว ส่งร่ำส่งเรียนมีหน้าที่การงาน ไม่ปรารถนาอยากจะให้ลูกทุกข์เหมือนตน ลำบากเหมือนตน ไม่ปรารถนาจะให้ลูกทุกข์และลำบากมากกว่าตน ปรารถนาอยากจะให้ลูกมีสุขยิ่งยิ่งมากกว่าตน เฮ็ดไว้แล้ว ลูกสิเฮ็ดสามอย่างนี่สมบูรณ์อย่างแม่ฝากไว้ ลูกต้องมีจิตใจเป็นพุทธะ เป็นคนที่ประกอบไปด้วยหลักแห่งศีลแห่งธรรม อาตมาเชื่อว่าหมู่เจ้ามี บ่ได้เว้าย่องกินข้าวต้มขนมเด้ ที่ไปสัมผัสเมื่อไปเยี่ยมยายอยู่บ้าน เห็นสถานที่อยู่ที่เซาของเพิ่น โอ้ ไม่ต่างจากสถานที่วัดวาอารามเลย นี่แสดงว่าลูกเต้าหล่อหลานมองเห็นอนาคตของผู้ประพฤติปฏิบัติ ครูบาอาจารย์เพิ่นก็สนับสนุนผู้ประพฤติดีปฏิบัติดี จึงฝากไว้ให้แม่ออกแม่ตนญาติโยมเฮาได้ฉุกคิดได้พิจารณาเด้อ ทุกคนมีโอกาสทัดเทียมเสมอกันเบิด รักษาความเป็นผู้ขึ้นแท่นแห่งคำว่าผู้สูงวัยให้มันได้เด้อพ่อใหญ่เด้อ คุยแบบอาจหาญโลด ข้อยนี่ข้อยสิได้ตำแหน่ง 60 ปีมานี่ มันง่ายสมมุติเจ้าว่า ว่าซั่น มันบ่แม่นผู้เฒ่าที่เจ้ามาด้อยค่าเด้ คู่มื้อนี่ ว่าซั่นเด้อ อ้าว สุดท้ายนี่ก็ขออวยพรอวยชัยให้กับญาติพี่น้อง ดีใจนำทุกคนที่ทำธุระภารกิจกิจกรรมการงาน ยิ่งงานศพ ฌาปนกิจศพ ยืนอยู่บนพื้นฐานของศีลห้า ทำให้ถูกศีล คิดให้ถูกธรรม เอาครูบาอาจารย์เป็นแบบเป็นฉบับ เอาเพิ่นเป็นผู้นำเฮาตอนมีลมหายใจอยู่นี่ล่ะ ขอทุกคนจงมีความสุขกายสบายใจ คิดปรารถนาสิ่งใดโดยชอบธรรม ขอให้มีความสุขทุกคนทุกท่านเทอญ
แล้ว